สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันมีตัวเลขของพ่อสุบันมาบอกสู่ฟังครับผม ความฝันหรือตัวเลขเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ และบ่าวหน่องให้มากก็คือแนวทางเนาะครับเนาะเอาไว้ถ้าเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆเอาไว้ถ้าเปรียบเทียบกับตัวเลขอื่นๆที่เจ้าของได้มา เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางบ่าวหน่องก็บ่ฮู้ดอกครับว่าเลขมันสิมาตัวใด พอเพิ่นฝันเพิ่นก็อยากมาเว้าสู่ฟังเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันดี เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันดีบ่าวหน่องก็ถามว่าได้โชคแน่บ่ช่วงนี้ แล้วว่าก็ได้อยู่ก็มีแต่ ลูกสาวซื้อนำลูกสาวนั่นล่ะพอได้กินได้แก้มไปเพิ่นว่าซี้นะ ก็ซื้อบ่หลายดอกส่วนมากพ่อก็ถ้าซื้อแต่เลขฝันเจ้าของเพราะส่วนมากพ่อสิมักเล่นแต่เลขใหญ่ดอกบ่าว แต่ว่าเลขเพื่อนบ้านหรือเลขหยังสิมีแต่ลูกสาวเพิ่นเล่น บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยถามว่า พ่อฝันมาได้จักคืนแล้วโอ้ยพ่อฝันคืนวันอังคาร พ่อฝันคืนวันอังคาร ฝันว่าได้ไปงานวัดอีหยังสักอย่างนี่ล่ะเพิ่นว่า แต่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นวัดอีหยังบ่าว คนหลายแฮงว่าซั่น พอบัดนี้ มาในงานวัดน่ะ เห็นรถเก๋งคันหนึ่งจอดอยู่ เห็นรถเก๋งคันหนึ่งจอดพ่อก็บ่ฮู้ดอกว่าตอนแรกก็บ่ฮู้ว่าเป็นรถผู้ใด งามงามแหม งามแฮง พอบัดนี้ พ่อก็ไปเบิ่งไกลๆแล้วมีเสียงเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมาว่า ขึ้นไปนั่งติล่ะว่าซั่น ขึ้นไปนั่งติล่ะ พอแล้วก็แนมหาเสียงว่าผู้ใดมาเว้าว่าให้ขึ้นไปนั่งรถคันนั้น พอบัดนี้ พ่อก็เลย เว้าขึ้นไป สิไปนั่งจั่งใดมันบ่แม่นรถผม จักรถผู้ใดมาจอดอยู่นี่ เออขึ้นไปเลยเปิดประตูขึ้นไปนั่งรถว่าซั่นหรือสิขับเลยก็ได้ว่าซั่น ให้ขับเพิ่นว่าซี้นะ เพื่อได้ไปขนเงินขนทองเพิ่นว่าซี้ พอแล้วก็ห่วย บ่แม่นรถเจ้าของสิมาให้ขนเงินขนทองจั่งใด เพิ่นว่าเอาขึ้นไปหน้าบัดนี้พอแล้วก็เอาขึ้นก็ขึ้น พอแล้วก็เลยขึ้นไปทางด้านคนขับ ห่วยรถแนวนี้ไผสิขับเป็นเพิ่นว่าซี้เนาะ เอาขับเอารถว่าซั่นนั่นกุญแจ พอแล้วก็เลยสตาร์ทแล้วปึ๊บ แล้วก็ขี่ออกไป นอกวัด ขี่ไปขี่มา มีเงินมีทอง อยู่ในรถคันนั้นว่าซั่น เอ้า เงินทองมาแต่ทางใดคือจังขึ้นมาบ่หันคือจังบ่เห็นเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยเลี้ยวรถกลับวัดเพิ่นว่ามันบ่แม่นเงินของเพิ่นเนาะ มันบ่แม่นเงินของเพิ่นเพิ่นก็เลย เพิ่นก็เลยเอารถมาจอดไว้คืน เพิ่นว่าอันนี้เด้อเอารถมาคืนแล้วเด้อ มีเงินมีทองอยู่ในรถน่ะบ่ได้หยิบเอาพอบาทดอกเพิ่นว่าซี้นะ บัดนี้ ก็ได้ยินเสียงผู้เฒ่าเขาเว้าขึ้นมาอีก เออโตถารอรับเอาเด้อว่าซั่นเงินทั้งเบิดนี่มันสิเป็นของโตเพิ่นว่าพอว่าเพิ่นเอารถมาคืนแล้วก็มีเสียง คนแทรกมาอีก เจ้าฮู้บ่ ว่ารถที่เจ้าขับนั้นรถผู้ใด โอ้ยก็บ่ฮู้แหล้วเนาะแนวเพิ่นบอกให้ขับแนวเพิ่นบอกให้ขี่ก็เลยเอาไปขี่เอาไปขับเบิ่ง รถหลวงปู่ศิลาเด้นั่นเพิ่นว่า เอ้า พอแล้วเอ้า แม่นบ่ว่าซั่น เราก็เลยว่าเป็นหยังสิบ่แม่น เจ้าบ่เห็นอัน รูปหลวงพ่อบ่อยู่ในรถ บ่ไสเจ้าลองไปเบิ่งใหม่เบิ่ง เพิ่นว่าจั่งซี้นะ พอบัดไปเบิ่งปึ๊บ ก็เห็นหลวงปู่ นั่งอยู่ด้านคนขับ ทั้งๆที่ตอนเพิ่นเอาไปขับน่ะ เพิ่นบ่เห็นไผ เพิ่นว่าบ่เห็นไผแต่ว่าเอารถมาจอดแล้วมีคนมาบอกแล้วก็หลวงปู่นั่งอยู่ข้างอันคนขับ บัดนี้เราก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นเราว่าเอ้า เป็นจั่งใดล่ะบ่าวว่าซั่นเราก็เลยโทรมาถามบ่าวหน่อง ว่าเลขรถทะเบียนรถหลวงปู่ศิลาเลขหยัง บ่าวหน่องก็ถามว่าคันใดรถเก๋งนั่นเพิ่นว่า รถเก๋งมันเป็นรถเก๋งเพิ่นว่า ถ้าเป็นรถเก๋งถ้าบ่าวหน่องจำบ่ผิดทะเบียนรถ885พอ ทะเบียนรถ885 885หรือ588 558ก็ได้ ท่านพ่อสิกลับเลย บ่าวหน่องบอกเพิ่นได้ หรือว่าบอกว่าพ่ออยากฮู้แต่ทะเบียนรถนะทะเบียนรถปู่885ทะเบียนรถ885บ่าวหน่องบอกเพิ่นนะ เออเดี๋ยวสิลองซื้อเบิ่ง885กับ558เนาะ พอแล้ววะ อ้าวตามนั้นล่ะพ่อว่าซั่น อย่าลืมซื้อติดไว้แน่เด้อเราว่า บ่าวหน่องก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวจัดการว่าซั่นอ้าวนี่แหละครับนี่คือความฝันของ พ่อสุบันครับงวดวันที่16ธันวา68ส่งท้ายปี ฝันว่าได้ขับรถหลวงปู่ศิลาว่าซั่น หลวงปู่บอกว่า เดี๋ยวสิเอาเงินเอาทองไปให้ว่าซั่น เราว่าห่วยสิบ่ได้โชคก้อนใหญ่บ่เบา บ่าวหน่องก็เลยว่าบอกให้ลูกสาวฟังเนี่ยล่ะเพื่อลูกสาวไปไว้ถ้าซื้อ เลขรายวันเลขเพื่อนบ้าน เพิ่นว่าเดี๋ยวสิลองบอกสู่มันฟังเบิ่งพ่อบ่ทันได้บอกให้ไผฟังเด้ บอกให้แต่เจ้าฟังว่าซั่นอ่ะก็ขอบคุณหลายๆครับที่ เมตตาบ่าวหน่องเนาะ ก็ลองมึงนะครับเด้อเลขทะเบียนรถหลวงปู่ศิลาครับ885 885หรือ558 885ละแต่ว่าพอบ่าวหน่องเว้าแย่พอเราซื่อๆดอกให้ซื้อ558นำแนวว่าซั่น เราก็ว่าเออโอเคว่าซั่น885กับ558เนาะบ่าวว่าซั่น อ่ะก็ลองมันครับเด้องวดวันที่16ธันวา68ครับผมส่งท้ายปี หลายคนก็ส่งเลขมาแล้ว ก็อยากให้ทุกคนได้เบิ่งอยากให้ทุกคนได้เห็นกันนั่นแหละตัวเลข มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับเดี๋ยวเลขอาจารย์นิรนามรอ จะเข้าเด้อครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวหน่อง สิไปกระท่อมปู่เพราะว่า มีคนบอกมาว่ามีคนไปเขียนเลขไว้อยู่ในกระท่อมปู่ บ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใด อาจสิเป็นชาวบ้านแถวนั้นหรือเปล่าเพิ่นไปไหว้ปู่แล้วก็เขียนเลขไว้เพราะว่าบ่าวหน่องมี ปากกามีธูปมีหยังอยู่หั่นเบิดมีเลขปิงปองมีธูป มีปากกา บ่แน่ได้เพื่อมีคนไป อ่านไหว้ปู่แวะไหว้ปู่แล้วก็อาจสิเขียนเลขไว้ก็ได้ นะจังได๋ก็คอยติดตามเดี๋ยวบ่าวหน่องสิ พาไปเบิ่งเนาะครับเนาะแต่ว่าอาจารย์นิรนามอะรอเบิ่งก่อนว่าพอเราสิให้มื้อใด ก็เบิ่งปฏิทินก่อน อาจสิวันพระสุดท้ายหรือจังใด บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้แล้วแต่พอเพิ่นสิเขียนไว้ให้ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีนะครับงวดวันที่16ธันวาคม68มีโชคไปกับ พ่อสุบันครับ ฝันว่าได้นั่งรถได้ขับรถหลวงปู่ศิลาว่าซั่น ตอนไปน่ะ เงินทองเต็มรถ แต่ว่าเอารถมาจอด ประเทศหลวงปู่นั่งอยู่ในรถ ก็สิเอาอายุหลวงปู่นำบ่เนาะเดี๋ยว บ่แน่ใจว่าอายุหลวงปู่ เพิ่นจักปี ก็เดี๋ยว สิลงคลิปให้เบิ่งเดี๋ยวสิลงอายุให้เบิ่งนำแล้วก็ทะเบียนรถเนาะทะเบียนรถคันที่พอเราว่านั่น885เพราะว่าบ่น้องเคยเห็นรถคันนี้อยู่เพราะว่าปู่เรามาศรีสะเกษรอบนั้น เราว่าเป็นรถเก๋งแล้วว่ะ คันบอกว่าเป็นรถเก๋งก็เห็นคันนี้แล้วว่ะ885แล้วก็558ซื้อติดไว้นำแน่แล้วว่ะ ก็ลองเบิ่งซื้อกลับไปกลับมาเบิ่งอย่าลืมแตก2ตัวออกแล้วว่าซั่น จังได๋ก็มารับโชคไปนำกัน อย่าลืมนะครับผู้ใดมีเลขผู้ใดมีฝันอยากเอามาแบ่งปันบ่าวหน่องอยากเอามาแบ่งปัน FC ก็ยินดีนะครับช่วงนี้ก็สถานการณ์ตึงเครียดอยู่ครับ คนอพยพมา หลาย หลายคนก็ทักมาถามว่าเป็นจังไดแน่ ศูนย์อพยพก็มีหลายอยู่ครับอยู่แถวบ้าน แล้วก็ เพิ่นก็เป็นห่วงบ่าวหน่องนำมันล่ะ แต่ว่าบ่าวหน่องนั้นอยู่ไกลอยู่ครับ อยู่ไกลชายแดนอยู่ก็โอเคอยู่กับเบิ่งแต่ พี่น้องที่มา อันศูนย์พักพิงนั่นล่ะ ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับสู่ไปนำกันครับผม งวดที่16ธันวาคม68ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม885เลขทะเบียนรถหลวงปู่ศิลาก็ขอทุกคนโชคดีสวัสดีครับ